บุญเราได้เลย เนอะป่ะคนร่วมบุญนี้ได้หมดเลย12หลังพระบวชอีก3เดือนเนี่ยบุญเราแท้ๆเราได้เลยทำป้ายชื่อพญานาคอีก12องค์โอ้โหนี่คือพวกเราทั้งนั้นจะไม่รวยก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วอะ เพราะกุฏิก็สร้างบุญสร้างกุศลสร้างทรัพย์มหาศาลอยู่แล้วสร้างเป็นหีบสมบัติ เรายังอัญเชิญพญานาคระดับบิ๊กบิ๊กพญานาคทุกตระกูลไปนั่งแบบปฏิบัติธรรมที่นั่นเนี่ยที่แบบสงบเสงี่ยมแล้วก็จะไม่มีใครเข้าไปขอหวยเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับท่าน เป็นอาณาเขตที่เราแบบขออัญเชิญ พญานาคทุกตระกูลเข้าไปก็เดี๋ยวท่านจะสร้างวัดไง พอจะสร้างวัดป่าพุทธชินวงศาลามีทั้งอะไรอ่ะโบสถ์วิหารพระเมตตาองค์ใหญ่มันก็ต้องใช้บุญใหญ่มากนะในการสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างพระเมตตาทำไมเขาห้ามสร้างวัดคนเดียว ทำไมใครสร้างพญานาคเราอายุสั้น มันมีมิติทับซ้อนอยู่ตรงเนี้ย ทีเนี้ยการที่ที่ใดที่หนึ่ง ที่เขาเปิดประตูมิติให้พวกคุณได้เข้าไปดูแต่คุณมองไม่เห็นใช่ป่ะ เพราะอะไร เพราะมันยังไม่ออกมาเป็นรูปร่างสามมิติถูกไหม แต่คุณรู้ว่ามันมีพลังงานอยู่ตรงนั้นเคยรู้สึกไหม ขนลุกอะไรต่างๆ แต่ดันไม่มีสิ่งที่จับต้องได้สัมผัสได้ ทีนี้พอในที่ใดที่หนึ่ง ที่มันมีพลังงานเหล่านั้นอยู่แล้วเขาต้องการแสดงตัวออกมา ว่าตรงนั้นนะเป็นป่าหิมพานต์ตรงนั้นนะเป็นแบบ ชั้นจาตุมหาราชิกา เขาถึงได้สร้างตรงนี้ไงว่าตรงนี้เป็นวัด วัดพระแก้วเห็นป่ะภูเขาทองเห็นป่ะพระปรางวัดอรุณเห็นป่ะ ทุกอย่างเขามีไง โบราณกาลจะสร้างได้ไงถ้าเขาไม่รู้ว่ามัน มีพลังงานอยู่ตรงนั้นแต่เขาต้องการแสดงให้เห็นละ เหมือนที่ม่อนพญานาควัดป่าพุทธชินวงศารามตอนแรกชื่ออะไรชื่อม่อนกำพร้าเขาต้องการแสดงตัวแล้ว เราต้องการแสดง เขาก็มาแล้ว เมื่อเนี่ยองค์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์เช่นเดียวกันนี่แหละที่ ผาซ่อนแก้ว พวกนั้นมีพลังงานที่แบบอยู่สถิตอยู่ที่นั่นแต่เขาต้องการแสดงตัวให้เราเห็นแล้วทีนี้พออย่างที่จอยบอกว่าพอเขาจะสร้างใช่ไหม นั่นแหละเขาต้องใช้บารมีเยอะทีนี้เรามนุษย์คนหนึ่งเราก็จะพกบุญมาในระดับหนึ่งมนุษย์ธรรมดา สมมติว่าเป็นนางฟ้านางสวรรค์บุญหมดบนสวรรค์ ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ เราใช้เวลาอยู่ประมาณ50ปีเท่ากับ1วันในชั้นจาตุมหาราชิกาหรือครึ่งวันในชั้นดาวดึงส์ แล้วไงอ่ะ ดันอยากจะช่วยเขาสร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างวิหารแล้วมันต้องใช้พลังบุญเยอะมากอ่ะไม่แปลกใช่ป่ะว่าทำไมถึงอายุสั้นเพราะเราใช้กำลังจิตกำลังใจว่าลูกขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้สร้าง พระขนาดใหญ่สร้างพญานาคเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเข้าใจยังก็ต้องสร้างบุญบารมีมากหลวงตาม้าพระครูไทยถึงเปิดมนต์มหาจักรพรรดิไงเพราะว่ามนต์มหาจักรพรรดิคือมนต์แห่งการสร้างลองฟังคำแปลให้ดี เป็นแบบเหมือนการสร้างอาณาจักรของจักรพรรดิ สมบัติจักรพรรดิทั้ง7ประการใดๆก็ตามนางแก้วขุนแก้วคลังแก้วต่างๆมาหมดเลยต้องอาศัยบารมีแบบระดับนั้นถ้าไม่อยากอายุสั้นอ่ะคุณก็ต้องแบบลุกขึ้นมาแล้วก็บอกตัวเองว่าไม่ได้ฉันต้องเป็นต้นบุญฉันต้องบอกบุญเยอะๆฉันต้องใช้บุญบารมีมหาศาลใช้คนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านมาช่วยสร้าง ถึงจะสร้างได้และจะถึงจะสร้างได้ยิ่งใหญ่ต้องเอามาให้หมดยิ่งคนเยอะๆใช้พลังจิตเยอะๆเงี้ยบอกเลยว่าใช้จิตต้องใช้บุญบุญใหญ่มาก แต่ไม่ต้องเสียใจนะ เขาไม่ได้ตายแบบเสียชาติเกิดไง เพราะเขาได้ใช้บุญสุดท้ายที่เขามีฉันมีบุญที่เหลืออยู่อีกประมาณไม่กี่วันเนี่ยแต่ฉันขอแลกเป็นการสร้างวัด สร้างพระ สร้างพญานาคสร้างสิ่งเหล่านี้ แปลว่าเขาสร้างวัดเนี่ย ชื่อที่จารึกของเขาอะ บุญที่เขามีเขาสร้างบุญใหญ่มากนะ การตายคุ้มเป็นการแลกที่คุ้มแลกพลังชีวิตที่คุ้ม
คลิปนี้ฝากกดหัวใจ คอมเมนต์ และแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ